ากจะอ้วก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 เอ้าอยากจะอ้วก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  ขนาดสสเพื่อไทยละทั้งนางทั้งนายไปประจบสพ ทั้งอดีตสสสว ไปอีไปออกับโคตรหล่อหุนเส้น พักเป็นหัวย้อนตัวข้าวไปก่อนละหอมสามสี่ปอจนน้ำมูกกระเด็น ไปกุ้งกราบกิโลลาหุนเส้นเท่ไม่ใช่เล่นนี่หรือคือผู้ทรงเกียรติเอ้าอยากจะอ้วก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  อยากจะอ้วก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  เกียรติภูมิเกียรติยศศักดิ์ศรีพวกเองไม่มีมีแต่เอาประโยชน์ ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษไม่เคยสลดที่โดดร่มจนสภา กินเงินเดือนมาสิพี่น้องไทยเกิดบนดินไทยยายไม่รู้คุณค่า ประเทศไทยให้ทุกอย่างเองมาแล้วเองยังมีนะมาทรยศเมืองไทย หุ่นเส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องดูว่ามันอดสูยังไง พี่น้องดูว่ามันอดสูเพียงไรมันข้ามฝั่งไทยไปเลียไก่หุ่นเส้นเอ้าอยากจะอ้วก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 เอ้าอยากจะอ้วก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  อย่าไปเลือกพวกสสลือช่วยกันในสภาอย่าเลือกมันทรพี พวกมันรักโจรศักดิ์สิทธิ์นี่ใครดีรักหุ่นเส้นกับฟรีไม่รักพี่น้องไทยเอ้าอยากจะอ้วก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 เอ้าอยากจะอ้วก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  หุ่นเส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องดูว่ามันอดสูยังไง พี่น้องดูว่ามันอดสูเพียงใดมันข้ามฝั่งไทยไปเลียไข่หุ่นเส้นเอ้าหุ่นเส้นกลายเป็นคนสำคัญจะช่วยผลักดันให้พ่อมันเป็นใหญ่ พี่น้องดูว่ามันอดสูยังไง พี่น้องดูว่ามันอดสูเพียงใดมันข้ามฝั่งไทยไปเลียไข่หุ่นเส้น อยากจะอ้วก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 อยากจะอ้วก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 อยากจะอ้วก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 